I was a fool to let you down, and now you run. Oh, now I'm crying, 'cause I want you back.
ร้านนี้หมดเร็วมาก เมื่อเช้ายังมี lucky bag อยู่เลย ตอนนี้ไม่มีแล้ว
กลับมาช้อปปิ้งกันที่สถานี Tenjin กันนะคะ ร้านนี้เป็นร้านขายของแนวออร์แกนิกแบบ Clean Beauty อะไรอย่างงี้นะ feel เหมือนแบบร้าน organic supply ที่ประเทศไทยนะคะ มีของน่าน่ารักน่ากินเยอะมากเลย มีพวกอาหารต่างๆ ชาต่างๆนะคะ ดูดีทั้งนั้นเลย สาย healthy ต้องชอบแน่นอน ถ้าเกิดว่าใครเห็นร้านนี้นะคะ อย่าลืมแวะเข้าไปนะคะ พวกขนมบาร์ต่างๆแนวออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ย พวกน้ำมันหอม โปรตีนต่างๆนะคะ ของกินที่แบบสาย healthy ออร์แกนิกต้องชอบอะร้านนี้ลองแวะเข้ามานะคะ ต้องมีอะไรที่แบบโดนแน่นอน ของน่าใช้น่าใช้ทั้งนั้นเลยอะ มีทั้งพวก makeup skincare ต่างๆนะคะ ดูดีต่อสุขภาพและความงามมากๆ หลายยี่ห้อคือไม่เคยเห็นที่ไทยเลยนะคะ น่าใช้ไปหมดเลยอะ ของญี่ปุ่นเขาทำ packaging สวยเนาะ มันแบบดูน่าซื้อไปหมดเลย อันนี้จะเป็นพวกชุดชั้นในอะไรต่างๆนะคะ ลิป มีอายแชโดว์ นู่นนี่นั่นนะ ดีมากๆเลย มีเป็นแบบเป็นเซตด้วยนะคะ น่าลองมากๆ เครื่องสำอางอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบสาย healthy clean beauty ร้านนี้แนะนำเลยนะ
จะมีอะไร เหมือนในนี้เลยเหรอ
ร้านนี้มีหลายสาขาทั่วญี่ปุ่นเลยนะคะ ลองมาดูกันนะคะ
อ๋อชุดกิโมโน สวยอ่ะ สวยอ่ะ นี่นี่เขามีแบบ ใส่ถ่ายรูปโอ้สวยอ่ะ เราจะมาซื้อขนม แล้วก็ผลไม้นะคะ ที่มิสุโกชินะคะไปลุยกัน อันไหนดีอ่ะ อันนี้ อันนี้ปะ มันเป็นเหมือนรวมรวมรวมรสเอาปะ
ร้านขนมใต้ห้างนี่คือสวรรค์มากๆ น่ากินไปหมดเลย
แบ็คด้วยไปดูแบ็คกัน ไอ้ร้านนี้ไงร้านสตรอเบอรี่ที่มันฮิตฮิตอ่ะ ข้างในมันจะ อุ๊ย อันนี้ดีนะแฟน มันเป็นขนมยอดฮิตของฟุกุโอกะที่มันเป็น นู่นไง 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 เขาบอกให้ไปดู
ถุง Lucky Bag เขาจัดเต็มมากๆเลยนะคะ แบบ item แน่นเวอร์
นี่ไง นี่ไง เท่าไหร่ ถุงละเท่าไหร่
มีสี่พันหกกับเก้าพันสอง
ดูดีอยู่นะ ไอ้กลมๆนี่คือเป็นช็อกโกแลตที่เป็นห่อไส้สตรอเบอรี่ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนพวกคุกกี้เนี่ย เป็นเหมือนพวกคุกกี้สตรอเบอรี่เคลือบช็อกโกแลตอันนี้ ชอบเคลือบช็อกโกแลตขาวแลตขาวอันนี้ โอ้ยนี่เนื้อน่ากินมากเลย โอ้ยน่ากินอันนี้น่ากินมาก
ตื่นตาตื่นใจหมดทุกอย่างนะคะ ดูดีน่ากินไปหมดเลย
อันนี้น่ากินมากเลย
มีเพื่อนๆคนไหนชอบชั้นซูเปอร์
อันนี้น่ากินมากเลย
ชั้นขนม ชั้นอาหารเหมือนเราบ้างไหม ดูดีไปหมดเลยจริงๆเนาะ
ไก่ทอดไก่ทอดไก่ทอดแม่คนหนึ่งชอบบ๊วยไม่ใช่หรอ ถุง lucky bag บ๊วย เหรอ
ช่วงนี้อาจจะถ่ายเร็วนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วย คือเดินไปซื้อไป แต่ก็อยากจะเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ก็เอาเป็นว่าดูเป็นคร่าวๆไปก่อนละกันเนาะ เผื่อถ้าเกิดว่ามาเองจะได้แบบมาดูกันเต็มๆนะคะ แต่ของน่ากินเยอะจริง คือมันแบบละลานตาไปหมดเลยอะ อันนี้เป็นเยลลี่นะคะ เยลลี่ผลไม้ แพคเกจจิ้งเขาสวยงามมากเลยเนาะ ขนมเค้ก
มาซื้อผลไม้กันนะคะ
ต่างๆนะคะ
ที่ร้านนี้ ดูซิคุณเนิงจะเอาอะไร เอาอะไรบ้างดีคะ อยากกินเมลอนนะ เดี๋ยวเราต้องดูพวกเซเว่นแฟมิลี่มาร์ทน่าจะมีนะมีดอะโกะนี่น่ากินมากๆอ๋ออิจิโกะนี้ดีสุดๆอิจิโกะนี้เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ยี่สิบค่ะ กล่องนี้สวยงามมากๆ น่าได้เป็นของขวัญสุดๆโอ้ยองุ่นนี้หนึ่งหมื่นแปดร้อยน่ากินมากๆโอ้ยอันนี้เซ็ตไฮโซเลยค่ะอันนี้ สองหมื่นหนึ่งหกร้อย ของดีของเด็ด นี่อยากได้เลยสองกล่องนี้เลย ไฮโซมากๆ
ผลไม้ร้านนี้เขาสวยงามน่ากินมากเลยนะคะ จัดแบบว่าเหมาะกับเป็นของฝากมากๆเลยนะคะ สวยงามสุดๆ แต่ตอนนี้ที่ไทยห้ามเอาผลไม้เข้าประเทศแล้วนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าจะกินก็ต้องกินที่ญี่ปุ่นเลยนะ
はい、持ち帰りで。はい。のしなどはよろしかったですか？
ที่สองนี่ใหญ่ดีอ่ะอันเนี้ย แฟนเลือกมาเลยแพ็คนึงอะอยากกินอ่ะอันไหนก็ได้ ได้อันนี้น่ากินนี้เท่าไหร่อ่ะ สองพันห้าสองพันห้าสองพันห้า มั้งแพ็คนี้ดูดีแล้วใช่ปะ เดี๋ยวที่โอเคคนนึงเลือกกันเนาะ
ซื้อเมลอนกับสตรอเบอรี่กลับไปกินกันนะคะ น้ำปั่นเขาก็ดูน่ากินนะ อร่อยด้วย ลองกินแล้วนี่สตรอเบอรี่เราสวยงามมากๆ เดี๋ยวกลับมาพักที่โรงแรมกันก่อนนะคะ แล้วค่อยออกไปต่อกันค่ะ พักเรียบร้อยก็ออกมาเที่ยวต่อกันนะคะ
จะไปร้านโดนัทกันนะคะ ใช่
ไม่ยาวมากไม่ยาวมากนี่ไง
ใช่ ไหนคิวอะ ไปต่ออีก
ไม่ใช่ไม่ยาวมากนะคะ ยาวค่ะ ไปต่ออีกฝั่งหนึ่งของถนน
อันนี้คือคิวนะคะแล้วก็ร้านโดนัทคืออยู่ตรงนั้นนะคะ ตรงนั้น ปิดค่ะ โซเอาร้านนี้นะคะ เพื่อนๆ มากินแทนให้หน่อยนะ ร้านนี้นะคะ ชื่อ I am Donut นะคะ มากินแทนให้หน่อยนะ
ต่อไปแป๊บเดียวนะคะ โดนแบบว่าร้านปิดค่ะ แยกย้าย
ร้าน I am Donut นะคะ
ค่ะ ก็ I am I am Donut นะคะ อยู่อยู่ตรงข้ามห้างไดมารูเลย
ตรงนี้ไดมาโร
นะตรงข้ามห้างไดมารูเลย
มาซากาชิ
ตรง Tenjin Minami Station ก็ร้านที่เปิดประมาณเที่ยง เปิดเที่ยง แล้วก็ให้มาเที่ยง เพราะว่าของหมดก่อนห้าโมงหมดแล้ว
ให้มาก่อนเที่ยงดีกว่า เพราะว่าจะได้ต่อคิวก่อนเปิดร้าน
มาก่อนเที่ยงเลยสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงนะคะ ต่อคิวเข้าไปเลย
ค่ะ
แล้วก็อย่าอย่าช้า มาหลังเที่ยงอาจจะไม่ได้กิน
อย่าช้า นี่เรามาถึงกี่โมงตอนนี้
เรามาถึงสี่โมงสี่สิบห้า
สี่โมงสี่สิบห้าหมดแล้วนะคะ
ร้านปิด ร้านปิดแล้วสี่โมงห้าสิบค่ะ close
close แล้วนะคะ
ไป
ไป
เดี๋ยวเรามาดูร้านสำรองที่เราดูกันไว้นะคะ เป็นแนวฝรั่งเศสนะคะร้านนี้
ตรงนี้นะคะ ไหนคะสีเหลือง อ๋อ เห็นแล้ว
อยู่ด้านในตรงไดมารูเลย
โอ
ไฟสีเหลืองๆตรงนี้นะคะ เป็นแนวสไตล์ French Cafe
ร้านนี้มีสตรอเบอรี่ทาร์ตนะคะ
คาเฟ่เฟรนช์
ไปเข้าไปกัน
ร้านนี้ดูมาในเน็ต สตรอเบอรี่ทาร์ตดูน่ากินนะคะ บรรยากาศสไตล์ฝรั่งเศสมาก พนักงานก็บริการสไตล์ฝรั่งเศสนะคะ <laughs> ดูเมนูต่างๆกัน นี่นี่นี่สตรอเบอรี่ทาร์ต นี่เป็นชีสเค้ก แล้วก็มีทาร์ตต่างๆนะคะ นี่ที่เราสั่ง crème brûlée มีชา แล้วก็เป็นสตรอเบอรี่ทาร์ตค่ะ รสชาติเขาก็ใช้ได้อยู่นะ โอเคเลย โอเคเลย
ถึงแล้วต้องเข้ามาเยี่ยมชมซะหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะถือว่าเป็นการที่เช็คอินที่ไม่ผ่าน นี่ อยู่ที่ไหนเราก็ต้องมานะคะ
ต้องต่อคิวนิดหน่อยนะคะ ก่อนที่จะเข้าไป คือจริงๆร้านนี้ที่ไทยก็มีแล้วนะคะ อยู่ที่เซ็นทรัลชิดลมนะคะ ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมแวะไปนะคะ แต่ว่าแต่ละสาขาเขาก็จะมีของที่แบบว่าไม่เหมือนกันนะ ในแต่ละประเทศอะไรอย่างนี้ก็ต้องแวะมาเช็คอินนะคะ ทุกสาขา
มากๆเลยอ่ะ
นี่แต่แต่ละแต่ละแต่ละกล่องก็จะเป็นเอกลักษณ์ของมันเอง
ไหน
อันนี้จะเป็นช้างอันนี้เป็นแบบ
จริงด้วย
อันนี้เป็นต้นดอกไม้
ดอกไม้
อันนี้เป็นแบบดอกไม้เยอะๆอ่าเป็นหมู
อุ้ยน่ารักอะน่ารัก อันนี้เป็นเหมือนเมือง เป็นเหมือนเมือง
อ่าเป็นหมูอะไรเงี้ย
อุ้ยน่ารักอะกล่องนี้รวมฮิตกล่องนี้รวมฮิต
รวมฮิตอ่า
น่ารักอ่ะ อันนี้อยากแนะนำนะคะเพื่อนๆ มันจะเป็นลักษณะเหมือนซุปอะเหมือนเอาไปมาทำเป็นซุปอะเออใช่มันเป็นเหมือนแบบ
แล้วมันก็แตกข้างใน
ใช่ใช่คือเหมือนแบบว่าห่อหนึ่งมันจะเอาไปทำเป็นซุปได้ เลยอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณเนี้ย น่ากินมากๆ ชอบมากๆ
กรอบมาก
ใช่ใช่ไม่ก็ใส่กล่องไป อันนี้สวยมากๆ เป็นเหมือนดอกทิวลิป หน่อย
ได้ฮะ
เอาอันนี้ ค่ะเอาอันนี้ อุ๊ย อันนี้สวยมากๆ เนี่ยอันเนี้ย เป็นดอกทิวลิป เป็นดอกอะไรต่างๆนานาที่แบบมันหรูๆอ่ะอุ๊ยเอานั้นดีกว่า อันนั้นอันนั้นนั้นที่มันมี ใช่ใช่ใช่เอานั้นสวยมาก อันนี้นี้นี้อันนี้ สวยมาก นี่เป็นกุหลาบ ทิวลิป อะไรต่างๆ สวยมากๆ อันชื่อนี้นะคะ น่ารักมาก ชอบอ่ะ อันนี้เขามีให้ดูว่าข้างในมันจะเหมือนมีแบบนึกออกปะ เป็นแบบเหมือนเครื่องเครื่องเครื่องซุปอยู่ข้างใน แล้วจะเอาอันนี้อันหนึ่ง นี่ผักอบแห้ง สตรอเบอรี่ น่ารักมากๆ
ร้านเซมเบ้ร้านนี้อร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าใครเห็นซื้อเลยนะ เราซื้อกลับมาคือแบบแป๊บเดียวหมดเลยนะ อร่อยมาก อยากบอกว่าขนมที่ไดมารูนะคะ ที่ซื้อมาคืออร่อยทุกอันเลยอะ คือเซมเบ้ร้านนี้ แล้วก็ร้านที่เป็นเหมือนแบบคุกกี้ลายน่ารักน่ารักกล่องกลมกล่องกลมๆเมื่อกี้นี้นะคะ ก็อร่อยเหมือนกัน ถ้าเกิดเพื่อนๆมาก็อย่าลืมแวะมา
เนี่ยอยากกินอ่ะ อันเนี้ยอันเล็กอ่ะ อยากกินอันเนี้ยคัพเค้กจิ๋วอืม ไม่รู้มันน่ารัก หน้าตามันเหมือนจะน่ารักอ่ะ มันเหมือนจะอร่อยหรือเปล่า
แต่วิ
ใช่ใช่ใช่ช็อกโกแลตแตกไงยี่ห้อนั้นอ่ะ
แตก
น่ากินอยู่นะ น่ากินปะ
ลองดูแต่ตอนเราอยู่แล้ว
เฮ้ยแต่เดี๋ยวเราหิวอ่ะตอนที่เราหิวเราก็จะอยากกินนะ
เออ
ไหนอันนี้เหรอ
สตรอเบอรี่ถ้าว่าเขาเคย
อันนี้เหรอ อันนี้น่ากินเหรอ
อ่า เออแต่ใช่แต่ว่ามัน
วันนี้โง่เฮงอร่อยแน่ๆอันนี้น่าจะอร่อย
ใช่
โอ้ยน่ากินโหยมี dip ด้วยว้าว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 สโตน่ารักด้วย
ต้องกินเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ ก็มันน่ากินอ่ะ โอ้ทำสวยอ่ะ
บ้านเราก็จะ
เนี่ยเป็นห่อเล็กๆเนี่ยน่ากินมาก
มันฝรั่งอันนี้อร่อยนะคะ รสชาติดีมาก เนื้อแบบมันฝรั่งอร่อยมากกินสนุกมากเลย
ๆเอาดิเอาดิหยิบมาดิ
เผื่อใครเจอนะคะ
เออกล้าหยิบ
ลองชิมดู มีเป็นห่อเล็กๆด้วย กลับมาที่ร้าน Porter นะคะ Collection Collaboration กับโตโร่นะ มาดู น่ารักมากเลย
เธอเอาอะไรปะ
มาต่อกันที่ปาโก้ Tenjin นะคะ ช็อปปิ้งย่าน Tenjin นะ วันนี้แบบเก็บตกก่อนกลับนะคะ แวะพวกเอ่อ Disney Store แล้วก็ด้านบนที่มีขายของอนิเมะต่างๆนะคะ ร้านชินจัง
เย้บ๊ายบาย
แล้วก็มีพวกขนมต่างๆนะคะ ร้าน Ragtag ที่เป็นร้านขายของแบรนด์เนมมือสองนะคะ มาดูมาดูอีก มากี่ครั้งก็แวะมานะคะ อันนี้พวกเสื้อของกอมนะคะ น่ารักอยู่นะ แล้วก็มีพวกเอ่อ Cosmic Kitchen นะคะ ก็จะเป็นพวก Clean Beauty เหมือนกัน เป็นเครื่องสำอางแนวแบบว่า ออร์แกนิก ดีต่อโลกและสุขภาพแล้วก็ผิวต่างๆนะคะ น่า น่ารักน่าใช้ทั้งนั้นเลยนะคะ แบบเลือกไม่ถูกเลยอะ เผื่อใครมาก็แวะมานะคะ ถ้าเกิดว่าชอบอะไรแนวๆนี้นะ แบบพวกผลิตภัณฑ์ beauty skincare อะไรอย่างเงี้ย แนวแบบว่า Clean Beauty ไม่ทำลายผิวและโลก
เฮ้ยทำไมคิวน้อยทำไมคิวน้อย ร้านซูชินี้ทำไมคิวน้อย
ร้านซูชิที่เราต่อคิวกันวันแรก
เฮ้ยแฟนคิวน้อยจริง
มันก็คือเหมือนเดิมอ่ะ
นะคะวันนี้คิวน้อย
ๆไม่แต่มันก็แค่
มันน้อยมันน้อย
แอบอยากซ้ำนิดหน่อย
มันก็น้อยอะมันก็ไม่ยาวขนาดนั้น
<laughs> แต่ว่าไม่ไม่หิวนะคะอิ่มอิ่มมาก
ที่เรามาวันนั้นอะ
กินไม่ไหว เดี๋ยวมาเดินเล่นช้อปปิ้งกันต่อนะคะ
กำลังมีเซลล์ด้วยนะ
มาที่ร้าน Second Street ค่ะ
ว้าวว้าวว้าวมีเซลล์ด้วย
ร้านนี้ก็จะเป็น อ่า แบรนด์เนมมือสองเหมือนกัน นี่เสื้อแจ็คเก็ต Prada กระเป๋าวินเทจต่างๆนะคะ ตู้นี้เป็น Chanel มีใบไหนที่ชอบกันบ้างไหม เป้ Prada นี่ถูกมากเลยอะ แล้วก็มีรองเท้าต่างๆนะคะ นี่คู่นี้ดูตั้งแต่คราวที่แล้วแล้ว น่ารักมากเลยแต่ว่ามันเล็กนะคะ ใครใส่ได้เผื่อมาลอง มีเสื้อแจ็คเก็ตต่างๆ ของที่เอามาคราวนี้กับคราวที่แล้วนี่ไม่เหมือนกันเท่าไหร่เลยนะคะ แบบว่าของหายไปเยอะแล้วก็มีของใหม่เข้ามาเยอะนะคะ ร้านแนวนี้คือถ้าเกิดว่ามากี่ทีคือเราก็จะมาทุกทีเลยนะคะ ถึงเป็นร้านเดียวกันแต่ว่าของมันไม่เหมือนกันไง นี่อันนี้เป็นแจ็คเก็ตของ Chanel นะคะ ดูมีของดูดีๆหลายอันเลยอะ น่ารักน่ารักเยอะอยู่นะ อันนี้ก็เป็นเดรสของ Chanel ค่ะ อันนี้เป็นเดรสของ Prada ของจุกจิกต่างๆ กระเป๋าหลุยนะคะ แล้วก็แจ็คเก็ตแบบอุ่นๆ ตรงนี้ก็มีนะคะ เผื่อว่าใครอยากจะมาดูนะคะ ของมือสองที่ญี่ปุ่นคือคุณภาพดีอยู่นะ แบบใหม่อ่ะ แล้วก็ดูสะอาดนะคะ ราคาก็ค่อนข้างโอเคนะคะ อันนี้เป็นเสื้อแจ็คเก็ตของอีเซ่ น่ารักอยู่นะตัวเนี้ย อันนี้ก็เป็นมุมของพวกเสื้อกอมนะคะ เราชอบซื้อพวกเสื้อกอมที่ญี่ปุ่นแบบมือสองนะ มันแบบน่ารักแล้วก็ราคาดีมากเลยนะคะ อันนี้เป็นพวกคาร์ดิแกนต่างๆ แจ็คเก็ตนู่นนี่นั้น คือแบบมันคุณภาพดีอะใส่ได้นาน แล้วก็แบบไม่ค่อยเบื่อนะคะ แล้วก็ fitting มันดีมากเลยนะ อยากให้ลอง อยากให้ลอง แจ็คเก็ตตัวนี้ก็น่ารักนะคะ สีดำ ช้อปปิ้งเผื่อเพื่อนๆ <laughs> ถ้าเกิดใครมาก็อย่าแวะ ลืมแวะมานะคะ อันนี้เป็นโซนของพวกอิเซ่ต่างๆ นี่ก็เป็นแบรนด์ญี่ปุ่น ซาไซ แล้วก็มีพวกของมาเจล่านะคะ ที่ญี่ปุ่นของมาเจล่าเยอะอยู่นะ ดูคนญี่ปุ่นค่อนข้างฮิตนะคะ แจ็คเก็ตต่างๆ ใส่ไปสกีได้ ที่ Supreme คนเยอะมากนะคะ ไม่รู้เขามาดูอะไรกัน มาต่อกันอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่ร้าน Ragtag นะคะ ร้าน Ragtag นี้จะเป็นพวกเสื้อผ้าแบรนด์มือสองเหมือนกัน แต่คือเขาค่อนข้างจะ select มาแบบเยอะเหมือนกันนะคะ ราคาก็จะสูงกว่าร้านอื่นนิดนึงนะคะ ร้านนี้จริงๆมีหลายสาขาทั่วญี่ปุ่นนะคะ คือจริงๆแทบมีแทบทุกเมืองเลยแหละ แต่ว่าร้านเขาจะค่อนข้างแพงกว่าพวกร้าน Second Street อะไรอย่างนี้นะ แต่ว่า selection แล้วว่าของเขาแบบค่อนข้างสวยกว่าอะไรประมาณนี้ อันนี้เป็น dress Prada นะคะ เคยแอบอยากได้น่ารัก อันนี้เป็นเซ็ตเสื้อกับคาร์ดิแกนของ Hermes นะคะ น่ารัก แล้วก็ dress ของ Loewe นะคะ น่ารักเหมือนกัน เสื้อ Margiela ต่างๆ มีสวยๆเยอะนะร้านเนี้ย เดรสอันนี้เป็นเดรสของ Balenciaga นะคะ รุ่นน่าจะเป็นรุ่นสมัย Nicolas Ghesquière นะคะ อันนี้น่ารัก มาดูโซนแบบว่าเสื้อของกอมบ้างนะคะ เสื้อกอมนี้ก็น่ารักนะคะ เป็นแบบเสื้อกำมะหยี่แขนยาว ทรงแบบจีนๆนิดนึง
เหมือนจะพออยากได้นิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้อยากได้สิ่งนี้ เดี๋ยวเราจะเฉาะเจ้าเมลอน เราไม่มีมีดด้วยกรรไกร อ้ายมันนุ่มไหม มันนุ่มไหม
พยายามไปหาซื้อมีดมานะคะ แต่ว่าหาไม่ได้ได้มาแค่กรรไกรนะคะ เลยจะลองปอกเมลอนดูนะคะ
ว้ายน้ำมันแบบว่าสปลชออกมา
น่ากินมากๆ
ทำไงดี ทำไงดี มันต้องอร่อยแน่ๆ โอ้ย แค่เห็นน้ำก็รู้แล้วมันเป็นเมลอนชั้นดี ไม่ใช่เมลอนชั้นชั้นเลวแน่นอน ไฮโซเมลอนแน่นอน เอาไงอะที่คุณคิดว่าโอเค คุณคิด คุณคิดเลยว่ามันทางไหนมันน่าจะเป็นไปได้มากกว่ากัน เราจะกัดแบบคนป่าเลยปะ เราจะกัดยังไงดี เครื่องกลางกลางกะกันไกลออกมาปะให้มันคล้ายๆกับลักษณะมันไม่ได้ แม่งเล็กแคบหรือไง ตัดเหรอ ว้าย ว้ายน้ำมันไหลมันน่ากินสุดๆ ท่านผู้ชมอย่าว่ากันนะคะ ของกันหั่นเมลอนแบบ
เอา
<laughs>
ต้องพูดว่าอันนี้ค่ะ
เฮ้ย แต่ก็หั่นสวยอยู่นะ เฮ้ย feel มันลูกกลมๆคล้ายๆกับ เคยดูวันพีซป่ะ ที่แบบ ลูฟี่มันกินเข้าไปแล้วมันกลายเป็น มือขาแขนขายืดได้อะมันกินลูกแบบลักษณะนี้แหละ เออ น่ากิน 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 ดูดิมีกลิ่นหอมไหม ได้กลิ่นหอมปะ น่ากินนะน่ากิน น่ากิน เออห้องในโรงแรมเขาอาจจะมีช้อนนะคะ ว้าว ไม่ไหวแล้ว น่ากินมากๆ ซูมซูมซูม นี่คือเนื้อของเมลอนไฮโซนั่นเอง โอ้เนื้อของเมลอนไฮโซ ตรงนู้นนะคะ มันจะมีพวกแก้ว แก้วกาแฟอยู่ มันอาจจะมีช้อนกาแฟให้เราตักได้นะ จะตักตรงไหน ตรงนี้ละกัน ว้าย มันนุ่ม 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 โดนเม็ดนิดหน่อยไปเลยเนาะ ไม่ไหวอะ โอ้ชี้สัตว์
โอชิโอชิ
โอ้ชี้โคตรโคตร
โอชิขอโทษ
ครับ อยากกินคำใหญ่ๆเลยอะแต่ว่ามันจะโดนเม็ดอะ
เอาเลย แต่เดี๋ยวข้าจะเอาเม็ดออกให้ก่อน
เราควรจะควานเม็ดออกก่อนไหม
ถูกต้องเดี๋ยวทำให้
โอเค ขอกินคำนี้ก่อนนะคะ อุ๊ย น้ำมันแบบว่าไหลออกมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขออภัย ขออภัย ดี ไอ วาย พาเฟ่ผลไม้ของพวกเรา <laughs> น่ากินไหม เอิงไฮโซ fruit parfait ใน Crown Melon Cup นี่ไง
คาเมลอน
สุดยอด กินเลย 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 สตรอเบอรี่ชิ้นนั้นน่ากินจัง เมลอนก็น่ากิน โอ้ย น่ากินมากๆ ลักษณะเหมือนซุป
มะพร้าว
อะไรนะคะ
ขูดมะพร้าว
อะไรขูดมะพร้าวเหรอ
มะพร้าวเนื้อมะพร้าว
<laughs> น่ากินมากๆอันเนี้ย โอ้ย ดีกว่าบิงซู ดีกว่าอะไรพวกนั้นอีกเนาะ กินเลย เดี๋ยวกินต่อ
อันนี้
เป็นไง เป็นไง อร่อยปะ
อืม
ฟินปะ ฟินปะ
Very good.
อะไรนะคะ
Very good.
ลายผึ้งน้อยมาก คิ้วมาก อาเคมัสเป็นซุปนะคะ อื้อหือ น้ำเมลอนแท้ๆจากลูกอร่อยจริงๆ อืม โอ้ยชิโซ่มากๆน้ำเมลอนนี่น่าจะราคาเท่าไหร่นะ
<laughs> ก็ ครึ่งฝาก็ห้าพันเยน
หืม
ห้าพันเยน
ห้าพันเยนเลยเหรอ
ก็ก็ครึ่งหนึ่งห้าพันเยนอ่ะ
ตักดูสิ ตักดูสิ
โอ้ยน่ากิน น่ากินมากๆนั่นนะคะ
โอเค
อืม
เมลอนอร่อยมากๆเลยนะคะ
สุดยอด
เดี๋ยว กินเสร็จเราก็จะไปพักผ่อนกันนะคะ เดี๋ยวจะ
สุดยอดของความฟิน
ออกไปท่องราตรีกันอีกสักรอบนึงนะคะ
เมลอนฟูโบ
แล้วก็
ยอด
เดี๋ยวพบกันนะคะคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
หวาน อร่อยมากๆหวานหอมอร่อยมากๆ